สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องชยันต์ บ้านม่วง ทุกท่านทุกคนนะครับ เวลาอาจจะคลาดเคลื่อน แต่ว่าสถานที่ ที่พี่น้องเคยเห็นนะครับ เรียเบิ้งพี่น้องก็คือสิรู้นะครับว่าอยู่หม่องใดครับ ก็ทักทาย เอฟ ซี อยู่ดีไม่แห้งทุกคนครับ เมื่อนี้พอดีได้ยินข่าวว่า เสือหลาย บ่าวเอทีมงานวนานะครับ สิมาแวะโคกหนองนาบ้านนิพนธ์ ก็เลยมาดักรอหลังจากที่มาจากภารกิจ สำคัญอยู่ที่ บึงกาฬนะครับ ก็เลยมา แวะสวนนิพนธ์คำตะกาหรือเคยเล่า เพื่อสิมาพบพ่อ บอกจาทักทายถามไทย บ่าวเอทีมงานวนานะครับ อยู่ที่สวนโคกหนองนานิพนธ์คำตะกร้าครับ โอ้ มีแขกมาเยือนมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่าวเอทีมงานบ้านนา
แขกคนต่างประเทศ <laughs> สวัสดีครับ
อ๋อโถบ่ได้พ้อกัน
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมบอยทีมงานบานาครับ
ปีกว่า ไปไดอยู่ดีไม่แห้ง
ดูดีมีแห้งบ่ติครับ
อืม
กะเรื่อยๆครับอ่าท่านถามว่าสุขขึ้นตะกี้ว่ากับบ่บ่ปานไหนครับ
ขอแต่
อ่าอันนี้เว้าเว้าตามความเป็นจริง
ครับขอแต่สุขภาพแข็งแรงโอเคละ
เออแม่นแม่นครับ
อย่างอื่นก็อยามัน
ก็คือ มันหลายอย่างครับ
ครับ
หลายอย่างบ่แม่นว่าอันนั้นดอกมันทุกคนเติบโตขึ้นมา
ครับ
ตอนนั้นยังเป็นเด็กรู้ได้เลยว่าตัวเองกำลังเริ่มเป็นวัยรุ่น
ครับ
วัยรุ่นกำลังสิบรรลุนิติภาวะกันยี่สิบสองยี่สิบสามเนาะผมมาอยู่เนาะอายุเนาะอ่าเนาะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็แบบว่า ไปมาล้ำมาร้อยเลยไม่ได้คิดอย่าง
ครับ
อยากเฮ็ดอย่างเฮ็ดตามอำเภอใจของไปตัวที่พอแดน
อื มอืม
อยากถ่ายคลิปเป็นบัตะกี้ผมไปมาล้ำมาร้อย
ครับ
แล้วจุดจุดหนึ่งได้กลับมาอยู่บ้าน
ครับ
เสียเงี้ยเท่าไปน่ะ
อื
ผมรู้ได้เลยว่าเวลาที่มันมีอยู่น่ะ
ม
ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ผมไม่ใช้เวลาอยู่กับเพื่อน ให้เต็มที่ แต่เวลาที่แกไม่อยู่เราแบบนึกขึ้นได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นก็แบบไปแต่ล้าวเนาะ
อืม ครับ
ยอมรับอยู่ว่าก็หน้าที่นั่นแหละครับ
ครับ
ไปถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ธรรมดาเนาะอ่ะเนาะ
ธรรมดา
ตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านครับก็ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วก็ประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับคุณอาครับ
โอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เลยบ่บ่ค่อยได้เดินทางปานใด
ครับครับ
กำลัง
ก็เบิ่งหน้าตาอิ่มเอิบ รู้สึกว่าอ้วนขึ้นบ่อ้วนขึ้นอยู่เดะ
อ้วนปะ อ้วนอยู่ล่ะ
หน้าตาเต็มกลมเลย
มัน นี่
ไปได้เอาขี้ฮอดอันเอบ่ บ่ได้จ้าได้ไหมบ่ได้จ้าทักทายเอฟ
กี่ทอด เลยค่ะ
ซี เด้
อาย
เอ้า
ไงละเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้วใกล้บ่ได้ละ
ใจบ่ได้ละ ตะกี้
น่าดูค่ะ
ตะกี้ติดกันปันยัง
อ่าบ่ว่าแล้ว
ที่ฮอดนาเอบ่ว่าว่าให้
เอาเว้าให้เอฟ
ฝากเอาลงเบิ่งนะ
ซีฟังดู
คือทอด
ขึ้นฮอดจังไดเนาะ
คือฮอดแฮงอยู่บ่
คือทอดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ร้อยล้านพุ่นน่ะ
เอาเป็นเป็นหยังคือขึ้นฮอดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ฮักในบ่
ว้าติโถ
คือฮัก เคยหักนายเอ
อ้าวจอมพลังอันนี้ก็ได้พุ่นนะบ่อยู่ซื่อๆเนี่ยสวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก
ฮะ รักไหม
ลาเราติดกันกับนางเอกตั้งแต่น้อยแล้ว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน บ่สนใจเลย
ปิดนะ
<laughs> ก็ติดกันกันน้อยตั้งแต่น้อย
ขาใหญ่
ตะกี้ครับอันดูจากตอนนั้นที่อายุประมาณจากปีสองปีกว่าสามปี
อ่ะ
ประประมาณสามปีครับ
สาม สองปี
ไปเจอกันอยู่มหาสารคาม
ครับ
ไปอยู่เพิ่นโอ้ติดกันคักลึงกับพ่อกับแม่เพิ่นฮักแพงกันคักแน่
อืม ครับ
บ่เห็นกันแล้วคิดฮอดกันยามไปหากันมีความสุขหลายยามอ้ายสิเดินทางกลับมาบ้านผมอยู่หั่น
อืม
ตอนผมน่ะเฮ็ดงานอยู่บริษัทนะครับ
ครับ ครับ
คิดฮอดหลายครับคิดฮอดอ้ายหลายคิดฮอดครอบครัวเพิ่นหลายครับ
อื ม ครับ
เพราะว่าตอนนั้นก็อยู่ตัวผู้เดียวเนาะกับเจ้านายเพิ่น
ครับครับ ครับ
เราแบบไปสนิทสนมกับอ้ายแบบโอ้ happy ครับมีความสุข
ครับ
นะครับเนาะคิดฮอดคนอ้ายพร้อมครับ
ครับโอเคครับ
คิดฮอดทุกคนพร้อมนะครับที่โคกหนองนาน่ะ
ยอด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 
เห็นความเปลี่ยนแปลงตะกี้เฮา มาโดยไม่มีอะไรอย่างที่บอกแหละ
แม่นครับ
แบบว่ามีแค่กระท่อม หลังเดียว
แม่นแม่น
แล้วก็พี่พี่บ่าวก็บ่รู้เลยว่า
พี่ปามเป็นไรไหม
จะเป็นจังใด
ครับ
สิได้อยู่กระท่อมหรืออยู่บ้านก็ยังบ่คิดว่าสิมีเฮียนพร้อมพี่บ่าวว่า
ครับครับ
ตะกี้นะครับอย่างที่บอกเนาะพี่น้องเนาะก็ก็ก็บ่ได้มีหยังเลยก็
อืม
ในความสู่ส้นของอ้ายนั่นแหละครับ
ครับ
ครับบ่บ่บ่ต้องถามดอกเอ้าบางคนว่า เอาเงินแต่ใส่มาเฮ็ด
ครับ
ทุกคนทำงานหรือว่าบ่รู้ว่าดอกผู้ใดมีเงินหรือว่าเป็นหนี้บ่รู้ว่าเฮาบ่ฮู้
ทั้งทั้งได้เงินมาแน่ทั้งกู้หนี้กู้
เป็นหนี้เป็นสินกันเบิดทุกคนครับผมรู้รู้ความเป็นจริงระบบความเป็นจริงทุกคนคือกันครับ
สินแน่ อ่า อ่า อืม
ก่อนสิมีบ้านจากหลังนี่หนี้หนี้บ่ต้องพูดถึงหรอกรวมถึงตัวผมด้วยบอกตรงๆซะ
แม่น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 
อันนี้คือตะกี้ตะกี้ก็คิดว่าอ้ายว่าเอ้ย ได้เงินมากก็บ่เหลือก็ย้อนว่าบ่มีเฮียนบ่ครับ
ครับ
บ่มีเฮียนก็อยากอยู่เฮียน
ความเจ็บ
ครับ
ทุ่มใส่แต่เฮียน ผมเจอกับตัวผมนะครับ
อุ้ย
ได้เงินมากก็ก็ทุ่มใส่ทุ่มใส่ แถมบ่พอก็ต้องไปกู้ยืมคือกันครับ
อะไรเดียว
แม่นแม่น
ได้กู้ได้ยืมคือกันครับ
มันได้เฮ็ดต้องเฮ็ดให้มันแล้วครับเอง
ต้องเฮ็ดให้มันแล้วครับ
ดูเนี่ยมันฆ่าอยู่ในนี้พี่เนี่ยอะไร
สิมีหนี้มีสินก็ต้องกู้มาหามา
แม่นครับมันจำเป็นอยู่เด้ครับ
อ่ะ
จำเป็นครับ
ทุกคนมันมันมีระบบมันพอ อ่ากู้ได้ก็กู้ได้เนาะบ้านเพิ่นบ้านเฮาเพิ่น
ครับ
เฮ้ย
ให้เครดิตได้อย่างน้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็ยังมีแบบ
เอาเข็ม
พอให้เฮาได้
ต้องเอาเข็มปาด
ได้ดอกใจต้นธรรมดาแต่ว่าถูกต้องตามระบบครับ
แล้วค่อยดึง
แม่นครับแม่น
ถูกต้องตามระบบ
ธกสให้เครดิตอยู่แล้ว
บอกแม่ให้ไหม
โอ้ดีดีอยู่แล้วครับ อันนี้ไม่ไม่ถูกกฎไม่ผิดกฎหมายเนาะ
<chuckles> แม่นแม่นแม่น
ธกสสหกรณ์
เจ็บไหม
ครับ
ได้ทุกอย่าง ขอแค่มีหลักค้ำประกันให้กับเขานะครับเนาะ
อืม ครับ
แม่จับ
ที่นี่แพลนนั่นหลังจากไอ้ นี่สิไปต่อไสครับ
ผมว่าสิเดินทางไป
ว่า
ไม่บอกแม่
แขวงสะหวันนะเขตครับคุณอา
อ๋
โอเค
ผมบ่เคยไปจักเทื่อ
อ อ้อ
หัวหมูปิ้งอยู่
แล้ว ทุกเทื่อของผมน่ะผมจะเคยอ่าบริคำไซอ่า อุดมไซหลวงพระบาง
ครับ
บ่อแก้วผมเคยขึ้นไปแต่เหนือ
ครับ
เนี่ยใต้ใต้สุดผมอยู่แค่คำม่วนครับ
อื
แล้วผมเคยบ่เคยลงภาคใต้ลงไปอีก
ม อ้อๆครับ
มิฉะนั้นแล้วผมอยากเปลี่ยนมุมมองให้กับเจ้าของครับ
ครับครับครับ
อยากเปลี่ยนอยากอยากอยากไปหาสิ่งใหม่ๆลองเบิ่งเห็นตั้งแต่ในคลิปของเพิ่นผู้นั้นผู้นี้โอ้เขาเจ้าคือไป
อื
ไปคักแท้เขาเจ้าผู้พี่ผมเขาเจ้าบ่เคยไปอุดมไซคือผมก็จะกะสะออนผมเหมือนกัน
ม
เพราะว่าเขาเขาเจ้าบ่เคยไป
อืม
แต่ผมก็สะออนเขาเจ้าอีหลีผู้เขาเจ้าไปลงข้างใต้นะครับ
ครับ
ก็เลยอยากไปเบิ่งอยากไปเปลี่ยน
โอ้อยากอยากไปนำอยู่เคยไปเทื่อเดียวสะหวันนะเขต
ครับ
แต่สิบปีขึ้นหลัง
ครับ
บ่ได้ไปโดนแล้ว เพราะว่าตอนนั้นสิบปีที่แล้วนี่มี มีเซเว่น
ครับ
<coughs> มีเซเว่นมี อเมซอนเนาะ
ครับ
มันก็ถือว่าเจริญอยู่เลย
อยู่อยู่สวรรค์ป่ะครับ
แมนอยู่สวรรณเขต
เอ้า เซเว่นนี่มันมันมีอยู่เหรออ่ะ
มีครับมีอเมซอนเลยครับ
อเมซอนน่าจะมีแต่เซเว่นไม่น่าจะมีครับ
คือมันมัน
น่าจะเป็นมินิมาร์ทหรือมั้งอ่ะ
มันมันมันน่าจะอยู่ด้วยกันนะอเมซอน
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอ่ะ
เพราะมันเป็นปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิด
มันเป็น มันเป็นเซเว่นสาขาแรกที่อยู่ในลาวมันมันมันจะเป็นเขาเรียกว่าอ่ากิฟกิฟกิฟครับ
บ่ บ่
ส่วนมากลาวมันจะเป็น
บ่แน่ใจคือกันมันไปโดนเราลืม
กิฟครับ แต่เซเว่นสาขาแรกเขาขึ้นอยู่อยู่อ่าเวียงจันทน์ครับเขามันคล้ายๆกับเซเว่นนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
แต่มันเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเขาเรียกว่ากิฟฟี่กิฟอะไรนี่แหละประมาณนี้นะครับคุณอาเหมือนกันอยู่กับในปั๊มในอะไรนะครับ
อ๋อ บ่อ๋อ อ๋อ
แต่อเมซอนมีเดี๋ยว
อาจสิจำผิดเนาะเพราะไปโดนแล้ว
แม่นครับ รูปแบบเดียวกันแต่คนละแบรนด์เฉยๆครับอ่ะ
อื
รูปแบบเดียวกันแต่คนละแบรนด์
ม ครับครับ
เพราะว่าข้อมูลปีที่แล้วเนี่ยผมเห็นเขาบอกว่าเป็นสาขาแรกอยู่เวียงจันทน์ ก็เห่อกันไป
เอาไปลองเบิ่งน่าจะดีอยู่ดอก
ครับ
เพราะว่า เอฟ ซี เบาเอก็หลายเยอะพุ่นก็เลย
ครับ อยากอยากลองเบิ่งครับ
เพราะว่าเอฟซี พี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็เตรียมต้อนรับเบาเอนะเด้อเบิ่งแยง
ครับบ่ได้บ่ได้ค่อย
ครับ
ลงคลิปหลายพี่น้องก็คือสิเบื่อแล้วตี้เนาะ
อ่า
<laughs> ว่าเป็นหยัง
ฝากดูแลเบาเอด้วยนะครับเอฟ
ครับ
ซี ที่อยู่ฝั่งสะหวันนะเขต
ครับ
นะครับ เบิ่งแย่งทักทายกันเด้อพี่น้องเห็นเบาเอทั้งพุ่นก็ได้
เดี๋ยวเจอกันครับผู้ใด ครับผม
เนาะเบาเอเนาะ
เดี๋ยวเจอกันนะคุณอาเนาะ
โอเคครับผมโอเคครับครับ
ขอบคุณมากที่ได้เจอคุณอานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะคุณอาเนาะ
ขอบคุณครับ โอเคครับโอเคครับครับขอบคุณครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับบรรยากาศยามแลงครับท่านผู้ชมครับ ก็ด้วยความ คิดฮอดคิดถึงกันนะครับก็มาแวะมาเยี่ยมทักทาย ถามข่าวซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าด้วยความคุ้นเคยกันมานาน ด้วยความคิดฮอดคิดถึงนะครับ ได้ยินข่าวสิมากอะ แวะมาเลยมาหา มาเยี่ยมมายามกันนะครับ ห่วย
สวัสดีครับ
มาอยู่บ่เศร้าแท้บัดนี้ เดี๋ยวอยู่ใต้ดินอยู่ข้างอากาศอยู่ข้างหลังคาอยู่เลยเนาะโอ้
ขี้คร้านอะไรเวลา
ขยันโพดอันนี้
ซื้อมาเป็นครับ
มามือหนึ่งก็เฮ็ดหัวมามื้อนี้เฮ็ดหลังคา
อยู่
มามื้อไหนเฮ็ดหยังมามามื้อน่ะ
อยู่เฉยๆเขาว่าคนขี้เกียจอะไรไม่อยู่
ขี้เกียจโอ้บ่ใส่อาบ่นี่ ฮะ ผู้ใส่อาบ่นี่
มาละ
อาบ่มีอานอนได้อาอาพักผ่อนได้
มันนอนไม่เป็นอยู่แล้วมันเลยเวลานอนละ
เออแต่ว่าอาปรับ
ตอนเป็นวัยรุ่นน่ะมันนอนกินแล้วก็นอนอยู่ดิ
ทัศนคติ อาปรับทัศทัศนคติใหม่แล้วนะทุกวันนี้ประมาณสามทุ่มต้องนอนแล้ว
ช่วงนี้มันเป็นช่วง
แล้วตื่นหกโมงเช้า
ผู้เฒ่าว่าช่วงช่วงเฮ็ดช่วงสาง
อืม
ว่ามันเป็นตะพังบ่เนาะ
หึ
มันสิพังแหละก็เลยม้างมันครับ
โอ้สิพังแล้วนี่
ลมมันพายุ
แล้วออกบ่เนี่ย
เติ้ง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 ไง
อ๋อ
มันดอกเบิดแล้วครับปวกกินเบิดแล้ว
ครับครับครับ
แต่ว่าไตเป็นเนี่ยมันสิพังก่อนบ่เนี่ยมันสิตกแล้วพังอ่ะ
อืม มันค่ำแล้วเอาว่าพอก่อนมั้งพรุ่งนี้เขาทำ
ฮะ
ค่ำแล้ว
ทำโอทำโอ
เอสโอ
นี่ไม่ใช่เวลาเลิกงานผมนี่
บ่า
ถามเมียผมดิแต่ละวันผมเลิกกี่โมง
บ่า โอ้ ขยันเนาะ
สองสามทุ่มหมดแล้วทั้งเทื่อ
เอาขอให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะครับ
มันเคิกมันเคิกเวียครับ
โอเคโอเค เอาเลยนะครับ พี่น้องครับ เอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง แต่ละวันเคยเราทำอะไรบ้างนะครับวันนี้มาเห็นอยู่หลังคา
เฮ็ดหัวมื้อนี้เนี่ย
มือหนาพุ่นละอยู่ปลายไม้พุ่นละพุ่งส่งตัด
มื้อนี้ มื้อนี้อ้อมหัวมื้อนี้
ต้นไม้อ้อมหัวแล้วเหรอเนาะ
อ้อมหัว
อ้อมหัวเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของ อันนี้มันลมพัดเติงเติงเติงอยู่พายุฤดูร้อนมามันสิ
ครับ
ปลิวไปใส่เฮือนกระเจ้าก็เลยต้องม้างลง
อืม
มันปวกดอกอยู่แล้วล่ะเบิ่งเด้อครับนี่ มันผุมาแล้วน่ะ
อืม หมดแล้ว
ทางนั้นไต่บ่ได้เด้อทางนั้น
ครับ อืม ท่านผู้ชมครับเป็น เงินเก่านะครับ ใหม่ก็เลยผุพัง
ย่างไปได้พวกคุณครับ
ชม